สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับเซลล์จ้าเอนะคะจ้าเอโตโยต้าชัวร์สาขาอ่อนนุชนะคะ วันนี้อีกเช่นกันนะคะ เราก็จะมารีวิวรถหนึ่งคัน เป็นรถรุ่นอะไร อันนี้จะเป็นรถโตโยต้า Innova นะคะ Crysta นะคะ จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะคะ สีขาว แล้วก็เลขไมล์วิ่งมาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่าโลค่ะ ราคารถคันนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพาชมรถกันนะคะ ภายในภายนอกว่าเป็นยังไงค่ะ เรามาเริ่มจากด้านหน้านะคะ อันนี้ไฟหน้าเป็นโคมไฟเป็น multi-reflector นะคะ แล้วก็มีโครเมียมจากด้านในนะคะ เพิ่มความหรูหรานะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำสลับตัดกับสีเทานะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องล้อนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ เดิมจากโรงงานนะคะ ยางเป็นยี่ห้อดันลอปนะคะ แล้วก็ยางปีผลิตก็คือสัปดาห์ที่ สามสิบสาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยางยังใหม่อยู่นะคะ ยังใช้ได้อีกนานนะคะ เริ่มมาจากด้านหลังนะคะ ด้านหลัง อันนี้จะเป็นดิสเบรกหน้าแล้วก็ดัมเบรกหลังนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ อันนี้จะมีสเกิร์ตที่ติดมานะคะ มีเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะคะ Innova คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด รุ่น G นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในคันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ อ่า อันนี้เป็นรถครอบครัวนะคะ เจ็ดที่นั่งนะคะ เบาะหลังสามารถพับและวางสัมภาระเยอะๆได้นะคะ ต่อไปเรามาดูภายในห้องผู้โดยสารนะคะ นั่งแถวที่สองนะคะ อันนี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะคะ สีฟ้าโค้งรับสลับกับตัวนี้เป็นโครเมียม แล้วก็อันนี้ไฟเก๋งนะคะ สวยมากค่ะดู และตัวนี้เป็นแอร์ แอร์ดิจิตอลนะคะ ก็คือปรับแอร์ได้เลยจากที่นั่งเบาะหลังนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น ที่วางของนะคะ นี่ค่ะ แข็งแรงค่ะ รับน้ำหนักได้ได้ถึง สิบกิโลนะคะ อันนี้เป็นช่องเสียบชาร์จแบตสำหรับแถวหลังนะคะ แล้วก็คันนี้มีพรมติดมากับรถด้วย ทำให้ดูหรูหรานะคะ สะอาด อันนี้เป็นลำโพงห้องผู้โดยสารนะคะ ดีไซน์แบบสวยเก๋เลยค่ะ ดูดีค่ะ อันนี้ก็คือเบาะผ้านะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ เย็บได้สีครีมนะคะ แล้วก็เป็นเบาะลายนะคะ สวยดูดีเก๋ไก๋นะคะ ส่วน พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยก็จะมีปุ่มควบคุมวิทยุเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยด้วยนะคะ กุญแจ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนี่ค่ะสองดอกนะคะ แล้วก็กุญแจสำรองอีกหนึ่งหนึ่งดอกนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง ดูเลขไมล์สตาร์ทให้ดูนะคะ อ่า เครื่องยนต์ยังดีอยู่เลยนะคะ รถสภาพใหม่มาก อ่า เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด โลนะคะ ที่ใช้งานมา แล้วอันนี้ก็จะเป็นวิทยุภายใน เป็นทัชสกรีนนะคะ แอร์ก็จะเป็นดิจิตอลแล้วก็มีโหมดตรงนี้นะคะ หน้าจอ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะ อันนี้มีที่วางแก้วนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นคอนโซลนี่ก็จะคือโค้งดูเก๋ไก๋นะคะ อันนี้เป็นควบคุมไฟเปิดไฟเก๋งในรถนะคะ ก็จะดีไซน์สวยมากค่ะ ดูดูดีเลยใช่ไหมคะ มีกระจก ดูสองหน้านะคะ ตรงบังแดดนะคะ ทั้งคนขับและก็คนนั่งนะคะ มีไฟด้วยในตัวนะคะ อันนี้ช่องเก็บความเย็นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนิดนึง มันจะมีแอร์อยู่ช่องนี้ด้วย สามารถใส่เครื่องดื่มอะไรได้นะคะ เก็บความเย็นนะคะ เก๋ไก๋มากค่ะ แล้วก็เก็บสัมภาระข้างหน้า มีคู่มือในรถนะคะ อ่า นี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ชมรถภายนอกและภายในหรูหรามากค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีนะคะจ๊ะเอ๋นะคะจ๊ะเอ๋ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หก เช่นกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ